สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมพบกับผมสามารถ วันนี้ผม Samart Jukunthod ก็จะมาอัปเดตฟักข้าวหลังการปลูกครบ1ปีนะครับ ว่าฟักข้าว หลังการปลูกครบ1ปี ติดลูก ดกหรือ ผลเล็กผลใหญ่ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมฟักข้าวหลังการปลูกครบ1ปีพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ท้องฟ้า ฝนจะตกแล้วนะครับ ช่วงนี้พายุเข้า ฝนก็ชุบนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ไปชม ฟักข้าว ครบ1ปีกันดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับต้นฟักข้าวหลังการปลูกครบ1ปีนะครับ ตอนนั้นผมปลูกไว้3ต้นนะครับ นี่ครับ นี่1ต้นนะครับ ครบ1ปี นี่อีก1ต้นนะครับ ดูการติดดอกของเขาครับ ติดดอก ตอนข้างล่างก็เริ่มติดดอกนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับลูกฟักข้าวนะครับ การติดลูกของฟักข้าวนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ลูกโตครับผม ด้านนู้น อยู่สูงหน่อยนะครับ ด้านนู้นก็จะเริ่มสุกแล้วเห็นนะครับ ลูกเขาก็ออกสีส้มแล้วนะครับ ใกล้จะ เก็บผลผลิตได้แล้วครับ เห็นไหมครับ อยู่ด้านบนนะครับ และ ลูกนี้ นี่ครับ ลูกนี้ก็ออกสีส้มแล้วนะครับ ใกล้จะ เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ส่วนประโยชน์ของฟักข้าว หลักๆก็คือ ที่บ้านนะครับ จะทำสบู่ไว้ใช้เองนะครับ จากการนำเอาฟักข้าวเนื้อฟักข้าว ไปทำผลิตภัณฑ์ สบู่ไว้ใช้เองไม่ต้องซื้อนะครับสำหรับ ประโยชน์ของฟักข้าว ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ไปทำน้ำฟักข้าวก็ได้นะครับ ส่วนลูก เล็กๆติดใหม่ๆลูกยังไม่โตเท่าไหร่เราก็นำไป ต้มแล้วก็ มาจิ้มน้ำพริก กินกับข้าวได้นะครับสำหรับลูกฟักข้าวเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ประโยชน์ของฟักข้าว มีมากครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม Samart Jukunthod ก็ขอจบคลิป การปลูกฟักข้าวครบ1 ปี และฟักข้าวก็ได้ติด ลูก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็ขอจบคลิป การอัปเดตฟักข้าวครบ1 ปีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชมแล้วสงสัยประการใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับและถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงใน YouTube ส่วนวันนี้ผม Samart Jukunthod สวัสดีครับ